ายแบบผู้เฒ่าตายอันนี้
อ๋อเพิ่นผู้เฒ่าตายไปแล้วนะคะ
เออตายแบบผู้เฒ่าตาย
วันนี้ก็เลือลูกเพิ่นอยู่บ้านบ่
ลูกเพิ่นอยู่หลังนั้น
อืม จะได้ทางไหม
บ่คันมันลูกเราอยู่สิขอถ่ายอยู่
อ๋อ อันนี้คือตอนนี้ไม่มีคนอยู่ไหม
บ่มี
ไม่มีแต่ว่าหลังถัดไปคือลูกเพิ่นแมันบ่
บ่มี โอ้ลูกเพิ่นอยู่เออ
อ๋อค่ะ
บ้านบ้านคนละหลังบ่
คือบ้านลูก
ห้าหลัง
บ้านพ่อต่างหาก
อ๋อ
หนึ่งอันนี้ก็บ่มีคนอยู่
อ๋อ
หลังนี้ก็บ่มีคนอยู่อันนี้ก็บ่มีคนอยู่
อันนี้ไม่มีคนอยู่นะ
หลังนี้ก็บ่มีคนอยู่ สี่หลังห้าหลัง
และหลังโน้นก็ไม่มีคนอยู่ หลังนี้ก็ไม่มีคนอยู่ แล้วก็หลังโน้นก็ไม่มีคนอยู่
อืม ไป ลบไปลบไปหลังพ้นเฮาอันนี้ยังบ่กล้าพาเลาะเพราะหยังเขา
และ หลังนี้ก็ไม่มีคนอยู่
บ่อยู่ คันลูกสาวเราอยู่สิขออนุญาตไปถ่ายพาไปถ่ายอยู่
คือห้าหลังนี้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
มันไม่ใช่ไล่เพื่อนนะคะ
โอ้ เนาะ
ถ่ายไหมน้องถ่ายไหม <laughs> ถ่ายแล้วบัตรญาติแล้วก็จังไปกดเบิ่งเด้อ
ก็คือตรงโน้นนะคะ ที่เดินมาทั้งแรกเลยเนาะหนึ่งแล้วก็สองและสามนะคะ
บ้านหลังนี้นะคะเสียชีวิตด้วยการนอนนะคะ
แล้วก็ หลังที่สี่นะคะ แล้วก็อันนี้คือหลังที่ห้า
นอนเสียชีวิตอยู่บนบ้านนะคะคนเดียว
คือตรงนี้คือเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
คนอยู่ใกล้จนนั่งให้แล้วเรายาน
อืมแล้วก็ญาติเรานั่งไห้เนาะ
<laughs> ว่าตีสี่ผู้เดียวเนาะลุกมาดึงเขา
อันนี้เขาจะเป็นเครือญาติกันหมดเลย
แม่นแม่นแม่นเคยญาติกันเคยญาติเดียวก็อ้ายนี่ละ
อ๋อเครือญาติกันหมดเลย อ๋อค่ะ
ญาติเดียวก็อ้ายอันนี้ก็แม่นญาติเดียวกัน
อันนี้คืออ๋อญาติเดียวกันอันนี้ก็ญาติ
แม่นผมเป็นญาติเดียวเบิดเลย
อ๋อคุ้มนี้คือญาติเพิ่นเบิดเลย
นามสกุลเดียวกัน
นามสกุลเดียวกันหมดตั้งแต่โน้น
แม่นแม่นแม่นตายเบิด
อันนี้ โน้นห้าหลังนามสกุลเดียวกันหมด โอ้แล้วก็มาเสียชีวิต ไล่เลี่ยกันเนาะค่ะ
แต่ว่าหลังพ้นหามยังบ่ได้ขอเด้อจากเพิ่นก็เลยบ่ได้พาน้องไปถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะ
มื้อหน้าพอละเห็นเพิ่นจังสิบอกบ่ได้ผ่านมาจังสิพาแวะไปถ่าย
อันนี้ห้องน้ำเพิ่นเนาะ
อืมห้องน้ำเพิ่น
ห้าหลัง ห้าหลังทั้งหมด
ขอ พี่สังกัดนี่เห็นบ่ โอ้พาผู้สาวมาเล่นน้ำเด้อลุงเด้อเดี๋ยวเขาเฮ็ดบุญซอยอยู่ดอกเฮ็ดบุญให้อยู่
เดี๋ยวจะให้ไปทุกบ้านเดี๋ยวเราจะทำบุญให้นะคะ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับทุกท่านเลยค่ะ
โอ้ยตอนเราตายใหม่ๆบ่กล้าเข้ามาเด้อนี่ ย่านแห้งบ่ได้กล้าเข้ามาเลย
โอ้เนาะเพิ่น แห้งเนาะ
อืม บ่กล้าเข้ามา ต้นหมากอันนี้เราตายแล้วนี่
โอ้เพิ่นคือว่าเพิ่นตายปะคือต้นนี้ก็ตายปะนั้น
<laughs> ตายแล้ว
ปะ
บ่มีคนรักษา
สองต้น สองต้นเนี่ยคือตาย
บ่มีคนรักษา
ตาย ตายน้ำเลยค่ะ
คนรักษาบ่มี
อืมจริงๆมันไม่น่าตายนะเพราะว่าน้ำอันนี้มันก็ใหญ่อยู่นะ ต้นบักมี่
ต้นต้นไม้
ต้นบักมี่อะไรนี่นะสองต้นเนี่ย
ต้นมะมี่กับต้นไอ้ ส้มโอ
บออันนี้น่าจะเนี่ยส้มโอตัวนี้อันนี้บักมี่นะคะ
เดี๋ยวเขาเสียบุญให้กินข้าวเด้อลุงเด้อ
พ่ออัน พ่ออันเจ้าของเสียชีวิต ต้นไม้ก็ตายตามอีกสองต้นนะคะเนาะ
ต้นไม้บ่มีคนทดน้ำ
โอ้
<laughs>
โอ้มันใหญ่แล้วบ่น่าบ่น่ามีปัญหานะ อันนี้ก็คือว่าเพิ่น